ปีเท้า
โอ้ผมขอถ่ายไม่ได้บ่
ได้
หืม
วันนี้จะชายจะโม้เรื่องอะไรให้ฟัง
ได้ไหมถ้าถ่ายผมก็จะพูดนิทานให้ฟัง
วันนี้จารย์ชายขอบคุณจารย์ชายนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณ
มาช่วยทั้งวันเลย
ไม่ต้อง
ถ้าเป็นคนอื่นไม่มีใครมาช่วยแบบนี้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมายกความดีของผม
เอาจริงผมพูดเรื่องจริงนะเนี่ย
ไม่ต้องโอ้ย ผมลงคลิปไปนี่มีแต่คนว่าอย่างนั้นว่างี้ มันเป็นอะไร
ไม่ตามจริงนะจารย์ชายเขาจะถ่ายคลิปก่อน ไม่ใช่ว่า
เอาแล้วผมมัวแต่ไปจับเครื่องตัดเหล็กแล้วใครจะถ่าย
คุณเห็นนะ <laughs> ใช่เนาะ
แล้วผมจะให้เหลาถ่ายเราก็ไม่รู้จะถ่าย ใช่ไหมล่ะ
เราก็ไม่ว่าง
เราก็ไม่ว่างเราก็ต้องปีนต้องไปยกนั่นยกนี่หยิบนั่นหยิบนี่ อะไร
นี่ครับผมจะบอกเลยว่าจารย์ชายมาช่วยทุกวันนะครับ
มาช่วยทุกวันช่วยตั้งแต่เริ่มนั่นแหละ
ผมไม่อยู่จารย์ชายก็มา
ก็มา
ช่วยกับเรา
นั่นแหละ
นี่ครับ
เราเขาเรียกว่า
อยู่ด้วยกัน
คนอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันเราก็ช่วยกัน ถึงว่ารถผมไม่มีงาน
ใช่ไหม
รถผมไม่มีงานแต่ผมบางทีผมก็อาจจะมาจัดระเบียบผมก็เอารถผมมาจอดไว้นี่
ถ้าแกไม่มาก็เหงาครับ
<laughs> ทำไมพูดงั้นจ้ะ
ไม่มีใครโม้ให้ฟัง
<laughs> ไม่มีใครโม้หรอกอุ้ยผมนิยายเยอะนะผมบอกให้ ผมมีนิทานโอ้ไม่ใช่นิยายผมมีนิทาน
นิทาน โอเคจะมีเรื่องประวัติเก่าแก่พูดให้ฟังโอ้ฮากันทั้งวันครับทำงาน
นิทานผมอ่ะ ใช่นิทาน นี่
ไม่เคยซีเรียสครับหยอกล้อกันสนุกสนาน
นิทานผมอ่ะนิทาน
ผมไม่เคยอันนี้ครับ แกมาช่วยตลอดครับ
ทำงานตลอดนั่นแหละก็ช่วยกัน
อย่างรถอย่างอะไรแกก็มานั่งดูช่วยจับนู่นจับนี่
ผม แต่ถ้า FC เขาเข้าใจนะ อย่างว่าผมไม่ได้ผลประโยชน์ใช่ไหม ผมไม่ได้ผลประโยชน์นะแต่ผมมีน้ำใจ แต่จะถามว่าน้ำใจมันเติมน้ำมันได้ไหมมันก็ไม่ได้
ต้องโอนมา
แต่ผมก็เติมน้ำมันมาอะไรมาขี่มาแล้วผมก็ มีตังค์ผมก็ ก็ เลี้ยงไปเลี้ยงเด็กเลี้ยงน้องๆไป เลี้ยงเรา อย่างนี้อ่ะ
อุอะ อุอะเลย
โอ้
<laughs> โอ้
น้ำชาครับน้ำชายามเย็นครับ
โห
ไม่
ถ่ายต้นไม้ก่อน
ถ้าพูดจริงนี่เราไม่ใช่ธรรมดาเลย กินกับผมเนี่ยผม
เมาไหมเมื่อคืนเมาไหม
ไม่ ผมซื้อ ผมกินประมาณ2กระป๋องหรือ3กระป๋องเนาะ แล้วผมจะเอา ให้เหลาครึ่งหนึ่ง ผมกินคุยไปคุยมาเหลาก็ตอบผมตอบมา
แสดงว่าอาจารย์ชายเมาคนเดียวทีนะ
ผมเมาคนเดียวครับ
<laughs> เราไม่ได้เมา
เหลากิน40ครึ่งเดียวเหลาบอกว่าหมดแล้ว เพราะเหลาหมดแล้วงั้นพี่ก็กลับแล้วไง
นี่ครับยามเย็นครับนี่
คุยสนุกสนานกันไปเราอย่าไปซีเรียสใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับ
เราอย่าไปซีเรียสเราซีเรียสเรา
ผมรับประกันได้
สนุกสนานกันไป
เนี่ยตรงเนี้ย
ใค
เจ็บแน่นอน
รจะว่าเราใครจะไม่ชอบเราก็เรื่องของเขาเนาะเราเนาะ
ปวดตาครับ เลิกงานครับเลิกงานก็สร้างสรรค์หน่อยแก้เหนื่อยแล้วก็นอนพักผ่อน
เป็นเรื่องปกติ
พรุ่งนี้ก็ลุยกันต่อ
เดี๋ยว
ได้
ยัง สั่งเหล็กให้มาเผื่อเลยเด้อทำเตียง
เดี๋ยวสั่งทีหลังก็ได้ผมสั่ง
ไม่ใช่เราให้เขาสั่งมาแล้วโอ้ยสั่งมาอะไรเยอะแท้ เอาใช้ผมนอนพื้นเหรอ
<laughs> เอาอีกแล้วนี่
เอาจริงๆเลยเนี่ยใช้ผมนอนพื้นเหรอ
โอ้ ไอ้นั้นไว้ทีหลังเดี๋ยวผมสั่งเอง
ไม่เอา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 
เดี๋ยวผมจะทำไอ้อะไรนะ
อ๋อจะก่อบล็อกขึ้นเป็นเตียงบ่
<laughs> เอ๊ะมันมีเลย
มี
มันเย็นด้วย
เฮ้ยแต่ขามันขึ้นได้
ใช่ไหม
แต่ถ้าเหล็กแต่ขามันขึ้นไม่ได้
ทำแบบเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปุ๊บ
เอา
<laughs> ใส่ล้อด้วยนะ ได้แล้ว
ทีวีไหมทีวี
ไม่เอาไม่เอาทีวี
ไหม
เอา Wi-Fi ดีกว่า
ทำไม เอา Wi-Fi
ครับ เดี๋ยวผมติดเอง Wi-Fi
นี่มีการน้อยใจอีก
ไม่เราก็ต้องคือเราอยู่เราก็ต้องติดเองไง
ใช่ไหม เลยติดแล้ว
เราจะ ไปพึ่งเท่าแก่หมดไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ ผมจะติด Wi-Fi ติดแอร์
<laughs> เราไม่ยอมเนี่ยเนาะเราเนาะ
เอาติดให้เราด้วยไง คือติดแอร์ปุ๊บยิงมาห้องเราด้วยผมด้วย
ทำท่อป่ะ
ทีนี้ผมจะไม่ไปไหนแล้ว <laughs> นอนอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวเลย สักพัก
เดี๋ยว
สักพักเถ้าแก่ไล่ออกเลย
เวลาผมไม่ฟื้นมาเนี่ยผมจะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วผม
มานอนด้วยเหรอว้า
มาเปิดแอร์นอนเลย
โอ อันนี้พูดหยอกล้อสนุกสนานนะครับ
สนุกสนานครับไม่เคยซีเรียสไม่เคยเครียดด้วย
นี่ครับอยู่นี่แหละหนุกหนาน
สนุกสนาน
ผัดกะเพราแกล้มไหมล่ะ
นู่นข้าวย่างแล้วพอแล้ว
พอไหมล่ะ หมกนี่ไหม
อันนี้เอาไว้จารย์ชูผัดกินข้าว
ตำเครื่องแล้วก็ขยำหมักแล้วก็หมก แกล้มอ่ะ อุ๊ย สุดยอดเลย
ไม่เอา ไม่เอา
ใบตองนี้เนอะ
ไม่เอา
นี่
เออ ทำไมถึงเรียกใบตอง เขาเรียกใบกล้วย
ใบตอง
และต้นตองมันเป็นแบบไหน <laughs> ต้นตอง
อ๋อ มันอยู่ติดกันไง มันจะเป็นตอง
เออ
มันจะอยู่ติดกันสามต้น เป็นตองเลย
มันแปลกไหม
<laughs>
ไอ้ที่อยู่นั่นเป็นใบกล้วยพอตัดออกมาเป็นใบตอง
นี่ นี่ โอ้ ได้สูตรใหม่แล้วเหรอ ไม่ต้องผัดกะเพรา พี่จะหมกไอ้นั่นให้กิน
เดี๋ยวเรามันเป็นไร เราเป็นไร
ไปดูหมู นั่นน่ะ
เลี้ยงหมูเปล่า
เดี๋ยว ได้อะไร โอ้ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ชิ้นเบ้อเร่อเลย โอ้ พอแต่แดงนอนเฝ้าเลย
เนี่ย ผมถึงต้องมานั่งตรงนี้ไง เดี๋ยวสักพักจากคนเฝ้า <laughs> เดี๋ยวมันก็เอาไปกลบอีกอะ
มีไอ้นั่น ปลีกล้วยมีไหม ปลีกล้วยตรงนี้ ผมจะเอามาสับ สับกับหมูสับนี่แหละ แล้วก็ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องแล้วก็ตอกไข่ใส่ สับ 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 สับ
ก็ไอ้นี้ปลีกล้วยแกกินไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอามาฝาก
เอาไปจี้อ่ะ
ไม่ วันหลังนะ ผมเอาไปฝาก
ปลีกล้วยไง เอาไปจี้
พูดไปพูดมาถึงเขมรอีกเลยเนาะ
<laughs> โอ้ย อย่าไป คลิปผมไม่เคยมีเรื่องนั้น อย่าไปพูดถึง
เออ เดี๋ยวผมจะเอามาฝาก
ปลีกล้วยนะ
ใช่ ปลีกล้วย
ไม่ มันเป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะ
ไม่ ตำก็อร่อยนะ ปลีกล้วยอ่ะ
ตำอร่อย
ใช่ ตำก็อร่อย
เอามากินกับไอ้ขนมจีนก็อร่อย
ใช่
เอามาใส่กับอันนี้
ผมจะเอามาฝาก
อ่ะ คลิปนี้ก็พอสมควรนะครับ สวัสดีครับ